หยาบ แบบถอยถอยแบบต่ำต่ำคำที่พูดทั้งหมดเนี่ยมึงกูไอ้อะไรต่อมีอะไรสารพัดสัตว์กันไป
พูดถึงพิมรี่พายว่าใช้คำหยาบคายหรือว่าถ่อยสถุนซึ่งผมไม่ได้เห็นด้วยเลยนะคนที่พูดเนี่ยไม่รู้ว่าดูหรือเปล่า
เดี๋ยวนี้ต้องยอมรับว่าคุณพิมรี่พายเนี่ย มีคนที่ติดตามเธอมาเป็นแสนเป็นล้าน แล้วถามว่าคนที่ติดตามส่วนใหญ่ก็เด็กวัยรุ่นคนหนุ่มคนสาวแล้วก็อาจจะมีคนทั่วไปก็ได้ แต่เห็นเรื่องการพูดว่าอ้ายอีมึงกู การร่วมเพศกันการด่ากันอะไรตาอะไรสารพัดเนี่ยสารพัดสัตว์ทั้งหมดเนี่ยซึ่งปกติเราอาจจะพูดเล่นกับเพื่อนกับฝูงในที่บางครั้งบางโอกาส แต่ในสาธารณะเนี่ยต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง ผมจึงเห็นว่าเธอทำมาอย่างนี้เป็นปีๆแล้วก็ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ต่อไปโดยกระทรวงวัฒนธรรมมีหน้าที่ดูแลอย่างนี้ ปล่อยปละละเลยเพิกเฉย
ครับ
เด็กวัยรุ่นคนหนุ่มคนสาวก็จะติดเห็นว่าเป็นเรื่องปกติ คำพูดอย่างนี้ด่ากันได้การร่วมเพศเอามาพูดในที่สาธารณะได้
อืม
อวัยวะเพศเอามาแฉเอามาพูดกันอย่างนี้ได้ ผมว่ามันเลยเถิดไปจำเป็นที่จะต้องให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ย แสดงบทบาทในฐานะเจ้ากระทรวงนี้อย่างหนึ่งอย่างใด
ครับ อาจารย์พูดให้ชัดตรงนี้ว่าอาจารย์วิจารณ์พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทุกคนใช่ไหมครับเพียงแต่ว่ายกเคสกรณีคุณพิมรี่พายเพราะว่าเธอมีคนติดตามเยอะเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ใช้วิธีการแบบนี้อาจารย์ไม่เห็นด้วยถูกต้องไหมฮะ
ต้อง
คือผมไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องมา พูดถึงพิมรี่พายว่าใช้คำหยาบคายหรือว่าถ่อยสถุนซึ่งผมไม่ได้เห็นด้วยเลยนะ
อืม
คนที่พูดเนี่ยไม่รู้ว่าดูหรือเปล่า คือเวลาพูดเนี่ยเขาก็ไม่ได้พูดกูมึงตลอด นะคำว่ากูมึงเนี่ยมันอยู่ที่วิธีการพูด ใช่ไหมฮะคือเอาแม้กระทั่งผู้ที่กรบางคนเนี่ยก็พูดกูมึงบ้าง
ครับ
ก็ไม่ได้หยาบคาย คือคนบางคนเนี่ยพูดกูมึงเนี่ย หยาบคายนะ วิธีการพูดท่วงทำนองการพูดบริบทการพูดแต่บางคนเนี่ยพูดแล้วดูไม่หยาบคายนะ และผมก็ไม่คิดว่าการที่ใช้คำว่ากูมึงบางครั้งเนี่ยเขาไม่ได้กูมึงตลอดนะครับถ้าใครดู
อืม
เจ็ดแปด ชั่วโมงเนี่ย ไม่ได้ถ่อยไม่ได้สถุนแต่กูมึงบางคนพูดเนี่ยเป็นถ่อยสถุนคนถ่อยบางสถุนบางคนเนี่ยพูดแล้วดูถ่อย คือบางคนอยู่เฉยๆเนี่ยยังดูถ่อยเลยไม่ต้องพูดยืนเฉยๆยังดูเลยเป็นคนถ่อยโดยไม่ต้องพูด ใช่ไหมฮะ
อืม
และความสำเร็จก็ไม่ได้พิมรี่พายไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยแล้วคนไม่ได้สนใจเลยว่าไอการที่เขาประสบความสำเร็จได้เพราะว่าเขามาพูดกูมึงไม่ใช่
อาจารย์ว่าเขาประสบความสำเร็จเพราะอะไร
อันนี้อันนี้ก่อน
อ่า
โอ้ยเขามีต้องเยอะแยะกว่าเขาจะประสบความสำเร็จเนี่ยนะฮะเขาเนี่ยไลฟ์มาตั้งเก้าปี ใช่ไหมครับแล้วก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นมาใช่ไหมอ้าวไลฟ์แบบนี้ ทีนี้ในกรณีพิมรี่พายเนี่ยนะเป็นตัวอย่างนะฮะของคนที่เรียกกันว่าถ้าคุณขายตัวคุณเองได้ไม่ใช่ขายตัวนะ อาชีพบางอาชีพมาขายตัวแต่พิมรี่พายเนี่ยขายตัวเองคุณสามารถขายได้ทุกสิ่ง If you can sell yourself you can sell everything. If you can cannot sell yourself you sell nothing. นี่คือโหมด selling นะครับโหมด marketing เนี่ยพิมรี่พายเขาก็บริจาคนะฮะทำโรงพยาบาลทำไอ้หลังคา solar roof อะไรเงี้ยนั่นเขาก็ทำ
ครับ
ซี เอส อาร์ เป็น social contribution โหมด branding ตัวเขาว่าทำเป็นแบรนด์เลยนะ ชื่อว่าแม่อีพิมพ์เขาก็ทำน้ำปลาร้าทำพริกแห้งทำโน่นทำนี่ทำเป็นสิบอย่างแล้วเขาก็มีขายเนี่ย ในห้างต่างๆเช่นห้างโลตัสด้วย แล้วก็แล้วเขามีระบบหลังบ้านเขามีทีมแสงสีเขามีทีมจัดส่งอะไรพวกนี้นะคือคนคนหนึ่งเนี่ยจะมันจะขายเดือนปีนึงเป็นพันล้านเนี่ยนะคุณหลายพันล้านนะ เดี๋ยวขายกล่องสุ่มนี่เป็นร้อยร้อยล้านต่อครั้งนะ มันมันไม่ใช่ว่าเพราะว่ามันใช้คำว่าพูดกูมึงบ้าง